พี่เติร์กใช้หนังกลองที่ทอมเนี่ยเป็นรุ่นอะไรครับ
Target ครับผม นี่เลย นี่สีแดงซิ่งด้วยครับผม
มันให้โทนเสียงยังไงครับพี่เติร์กครับ
มันจะพุ่งๆซิ่งๆเลยครับผม ใครที่ชอบอาหัวโน้ต แล้วก็หางเสียงเก็บไวๆครับ ตัวนี้เหมาะเลยครับ นี่ใช้งานมาหลายงานมากเลยครับ ทนไม้ทนมือสุด
พี่เติร์กใช้หนัง snare รุ่นอะไรครับ
ๆ ครับผมนี่ครับ ดี เอส เป็นหนังชั้นเดียวแต่มี dot อยู่ตรงกลางนี่ เสียงเขาจะแบบว่าถ้าคนชอบเสียง open หน่อย แต่ overtone ไม่ได้เยอะมากเนี่ยตัวนี้กำลังดีเลยครับผม
คราวนี้มาถึงหนังกระเดื่องรุ่นอะไรครับพี่เติร์ก
ครับผมเป็น muffle ครับ เป็นหนังสองชั้น นี่มีฟองน้ำด้วยเห็นไหมครับ อ่ะ เสียงมันตึบๆเลยเห็นไหมยังไม่ได้ใส่กับกองเลยนะเนี่ย
โอเคขอบคุณมากครับพี่เติร์กครับ
ขอบคุณครับ